พ่อใหญ่ อยู่เฮือนเนาะ
โอ้มาจ้างแต่เช้าเลยแม่ใหญ่เอ้ย
โอ้ยพ่อใหญ่ มีบักพริกขั่วอยู่บ่ อะ ว่าสิก้อยบักหอย ขอบักพริกขั่วแหน่
โอ้ย
ไปการบักหอยมื้อคืนว่าสิก้อยบักหอยพ่อใหญ่ขอพริกขั่วแหน่เด้อ มีอยู่บ่พ่อใหญ่
โอ้ยก็มีอยู่หั่นแหละแม่ใหญ่เอ้ยหาเอาโลด
ขอแหน่ ได้ได้ โอ้เห็นแล้ว พริกขั่วโอ้บักพริกขั่ว เบิดพอดีพ่อใหญ่ขอเด้อ
โอ
ไปก่อน้
ยกะที่เอาบ่จงเลยเนาะแม่ใหญ่เนาะ
พ่อใหญ่
ยังอีกเนาะ
ข้าวคั่วมีอยู่บ่
โอ
ขอแห้น่
ยแม่ใหญ่เอ้ย มีอยู่หั่นล่ะ มักพริกเอาไปบางอย่างนี่ก็ บ่จงเนาะบัดนี้มาเอาข้าวคั่วอีก
เออขอข้าวคั่วแน่บัดนี้
โอ้ย
เบิดคักว่าเหลืออยู่
ไปเทให้เนาะรอบนี้เนาะ
อืมข่อยนั่งคาดอกซะ
เอามีสำนี้แหละแบ่งกัน
โอ้ขอบใจขอบคุณหลายๆพ่อใหญ่เอ้ย ไปก่อนเด้อ
สองรอบแล้วแม่ใหญ่อันนี้โอ้ตาย
โอ้ พ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่
ว้าย รอบที่สามเลยเด้แม่ใหญ่ยังบ่พออีกบ่นี่เอายังอีกรอบนี้
ผงชูรสพ่อใหญ่ผงชูรสเบิดขอแน่
โอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยร้านค้าอยู่หน้าเฮือนน่ะเจ้ายังบ่ขึ้นไปซื้อ
โอ้ยขอแน่พ่อใหญ่ฟ้าวฟ้าวลูกสิไปโรงเรียน
โอ้ยอยากได้หยังก็เอาโลดแม่ใหญ่เอ้ยข่อยเมื่อยนำเจ้าแหละ
บ่ซะ โอ้โอ้สะขอบใจได้หลายเด้อสนะ
เออ โอ้ยร้านค้าอยู่หน้าเฮือน ร้านค้าแม่ใหญ่เจาะน่ะเป็นหยังบ่ไปซื้อ
กี่ กี่ข้านย่างมาเด้อพ่อใหญ่นี่ผงชูรสเด้อข่อยเอาเมื่อน้ำเด้อใบขิงนี่ข่อยไปใส่อันก้อยบักหอยก่อนเด้อขอบใจหลายๆไปก่อน
โอ้ โอ้ คันเจ้ามักขอปานนี้น่ะมื้อหลังมาอยู่นำข่อยเด้อแม่ใหญ่เด้อโอ้ย ตื่นยามมื้อเช้ามาก พ่อใหญ่ แลงมาก็พ่อใหญ่ สามรอบบัดนี้แต่เช้าๆเลย โอ้ยเนาะเอามาเป็นเมียซะบ่แม่ใหญ่อันนี้
อะ